สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะนำเคล็ดลับดีๆมาบอกนะครับ สวดให้ขึ้นใจก่อนซื้อหวย สุดยอดพระคาถาเรียกทรัพย์ ที่แม่ชีบุญเรือนได้มาจากพระอินทร์ เพื่อนๆท่านใดที่เห็นคลิปนี้แล้ว กดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ด้วยนะครับ จากตำราได้เขียนบอกไว้ว่าเป็นคาถาที่ท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์นำมาถวายแด่คุณแม่บุญเรือน ให้สวดตามกำลังวัน บูชาพระศิวลี พระมหาเถระ พระฉิมพีจะเป็นมหาโชคมหาโภคทรัพย์ กำลังวันที่กล่าว มีดังนี้คือวันอาทิตย์หก วันจันทร์สิบแปด วันอังคารแปด วันพุธสิบเจ็ด วันพฤหัสสิบเก้า วันศุกร์ยี่สิบเอ็ด และวันเสาร์สิบ พระคาถาฉิมพี พระคาถาศิวลี ตั้งนะโมสามจบ แล้วต่อด้วยณชาลีติฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุถามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพพะเชนะ พหูชนา พวันตุเม ทรัพย์จงมามา